ดอกงามๆตูนกำลังออกเลยนี่
งาม เห็ดระโงกขาวพี่น้องคะแกงกระแซบเฮ็ดเมนูต่างๆแซ่บหลายอีหลีจ้า
ช่วงนี้นะครับเนาะช่วงถึงเวลาของเห็ดออกแล้ว ถึงเวลาแล้ว
หามนอนหลับหามนอนหลับทับชิดว่าได้ไหม
พอดีคนกำลังลงเลย
<laughs> ผู้ใดเห็นก็สิอยากเห็ดเนาะผัดก็ได้แกงก็ได้นึ่งก็ได้แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยค่ะพี่น้องคะเฮ็ดจังไดก็แซ่บต้มใส่น้ำ
เห็นบ่เห็นว่าเขามาเบิ่งได้เห็นว่าเขามาเบิ่งได้นี่เขามาเบิ่งเห็ดนี่
เอามาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดพี่น้องคะ
นี่กำลังงามเลย เขามาเบิ่งเห็ดแล้ว
เอาตัวไหนเนี่ย
พูดน่ะได้กระตาเต็มเลยพี่น้องคะเต็มเอ้าเปิดออกเปิดออกเต็ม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 
เดี๋ยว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 
อุ้ยงามเนาะเนาะพี่เนาะ
เต็ม
นี่เอ้ยกำลังออกเลยนี่
เห็ดสวยจริงๆเห็ดละโงกค่ะพี่น้องคะเห็ดละโงกป่าเต็มร้อยเลยปาดยกกระตาขึ้นดูคุณคำเจ้า
โอ้ยพี่เหลียว
เบิ้ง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 
อ่าหมดนี่ร้อยหนึ่งหมดนี่ร้อยหนึ่ง
โอ้เขาขาย
เอ
เดี๋ยวจะให้สักสองร้อยแต่งั้นเนี่ย
อกี่ตัวได้งามคักงามแน่
จะให้ร้อยนึงผมให้สอง
นี่นะครับช่วงนี้ถึงเวลาเห็ดออกแล้วเห็ดละโงกเนาะถึงเวลาแล้วครับ
ปา ด มาเอาไปแกงเด้อพี่น้อง
กำลัง อืมกำลังตุ่มกำลังงามเลย
กำลังตุ่มๆดอกบานมีน้อยเดียวสองสามดอกไม่เมื่อดอกบานนั่นเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดละโงกขาว
ครับดอกบานนี่ดอกบานนี้บ่กี่ดอกดอกน่าตุ่มเบิดเลยเห็ดกำลังเกิดใหม่ๆเลย
อันนี้พ่อลุงไปเก็บมาสาวแห่งไปเก็บบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะได้ตั้งแต่หน่อไม้มา
ได้โย สาวแห้งได้โยได้แล้ว
อะไรพ่อลุงไปเก็บมาเพิ่นคือตาโอ้มื้ออื่นนี่แม่พี่น้องจ้า
โอ้ยท่านผมลางานก็ได้มือเนี่ยไปเก็บเห็ดมา
บ่ต้องไปตัดหญ้าแล้วหาไปหาเก็บเห็ดมาขายเด้อ
หมดนี่นี่หลายโลนะเนี่ย
หลายแล้วนี่
บ่แม่นสิเป็นสิบโลบ่อยู่นี่นะเนี่ย
หลายโลเนี่ย
โอ้ยหนักเติบดี
อืม
โอ้หนักเติบอยู่ว่าซั่นว่านั่นน่ะเห็ดละโงกขาว
เพราะที่มันหนักคือช่วงนี้เห็ดมันตุ่มมันเลย
บ้าน
มาตุ่ม
หนักนี่
สาวแห้งนั่นล่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเพิ่นไปถูกหม่องเพิ่นก็ได้หลายหลายไปบ่ถูกหม่องก็บ่ได้คือสาวแห้งนี่ได้ตั้งแต่หน่อไม้มาก็บ่เป็นหยัง <laughs> หน่อไม้ก็กินได้คือกันนั่นล่ะพี่น้องจ๋า
เอามันก็ยังดี มันบ่ได้เสียเที่ยวเนาะ
เออแม่นบ่ได้เสียเที่ยวได้หน่อไม้มาก็ยังดีว่าซั่นน้องว่า
แถวแห้ง
เห็ดสดๆนี่คือกระตาของสาวแห้งนั่นเห็นบ่พี่น้องคะ
แถวแห้ง อายเขาว่าอายเขาว่าไปหาหนมไปหาเห็ดได้หน่อไม้อ่ะ
ไปหาเห็ดได้หน่อไม้นั่นกระตาสาวแห้งได้หน่อไม้น้ำคุณเจริญผ้ามวลนั่นพี่น้องคะผู้นั้นมีแต่หน่อใหญ่ๆโอ้พอดีละแกงใส่กันเห็ดกับหน่อไม้เข้ากันมับปานเลียกันพี่น้องจ๋า
เอาแล้วเขาจะให้บ่เขาไปเก็บมาไหม
<laughs> เอากระซื้อเอาตัว <laughs> บ่ซื้อก็บ่ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ้าของไปหาบ่ได้เนาะเฮาก็ซื้อกินเอามื้อใดเฮาไปหาได้เฮาก็บ่ต้องซื้อแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ <laughs> ส่วนสิขึ้นภูขึ้นผาได้
คนลงคนลงลึกขึ้นไปครับ
ขึ้นบักสูงบ่ได้จักขึ้นเขาลงห้วยซั่นเด้พี่น้องคะสูงสูงหม้องเก็บเห็ดเพิ่นก็ได้ถ้าหาต่ำก็หามันบ่มีเห็ดได้อยู่ต่ำๆก็ได้อยู่
โอ้โหยอมยอมมาเลยเจ้าเจ้าเนี้ย
มันมามีดอกมันไม่เห็ดปวกอันนี้มันขึ้นในสันดอยพุ่น
ต่ำๆก็มี เออ แม่น
มันไม่ออกบนดอยบอก
ถ้าขึ้นอยู่ต่ำก็มีตั้งแต่เห็ดปวกเพราะว่าเวลา
ออกสันดอยเลยพวกเห็ดละโงกเนี่ยมันคือเห็ดปวกเด้
เวลาเห็ดปวกออก